แบบนี้ได้บ่ นี่แบบนี้ แบบนี้ ได้บ่
เอาแบบนี้บ่
เออ
เอา ได้ ได้ซั่น มา มา มาซั่น เบิ่งมื้อนี้ กูสิจับขี้โจรให้ได้ มันอยู่บ่วะ มื้อนั้นมันลักเอาผักอะแยงกูไปเป็นของเจ้าของเสย ตั้งไว้ข้างฮั้วเจ้าของคักๆ มันเอาไปแดนเจ้าของเสย เอาไปตู้ว่าเป็นของเจ้าของอีก เบิ่งมื้อนี้กูตั้งไว้นี่ล่ะ จอบเบิ่งมื้อนี้ สิเอาไปขึ้นเฮือนผู้ใหญ่บ้านคักๆ เบิ่ง มันต้องมาแท้ล่ะ อีนี่มันมักขี้ลักอยู่แล้ว มักตู้เป็นของเจ้าของอยู่แล้ว เดี๋ยวสิไปจอบ จอบมันหม่องนี่ละ มันมาเอาเบิ่งมื้อนี้ หาหลักฐานพร้อม มีฮอดกล้อง มื้อนี้รอบนี้บ่ยอม จั่งใดก็บ่ยอม มีหลักฐาน มันมายังวะ
โอ้ย เฒ่าพ่อเสี่ยวลาวปลูกดอกไม้ไว้คืองาม โอ้ คุณนายตื่นสายแล้ว อุ้ย งามแฮงคุณ
โอ้ย มันมาแล้ว นี่ อัดคลิปไว้จังซี่ หลักฐานชัวร์ หนีบ่พ้นแท้ๆ รอบนี้
แต่ดอกไม้ โอ้ย ลาวปลูกผักขะแยงไว้อีกแล้วตัวนั้น กระถางหนึ่งนี่ผักขะแยงปลูกอีกแล้ว โอ้ย เสร็จข่อยแท้บัดนี้ ข่อยเอาไปไว้แดนข่อยคือเก่า กำลังปงงามๆ เลยนี่ ผักขะแยงหายากเด้อดิ ข่อยได้ขี้คร้านไปหาอยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนามันก็มีดอก คร้านไปหา ข่อยเลยเอาของพ่อเสี่ยวนี่ละ เสร็จอีกคือเก่าละรอบนี้ เป็นของข่อยอีกคือเก่า ผักขะแยงนี่
อัน เฮ็ดหยังมานี่
หยังล่ะพ่อเสี่ยว
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดหยัง ข่อยก็ปลูกผักขะแยงข่อยนี่ ข่อยไปเก็บมาแต่นาบ่หั่นนี่ ข่อยเอามาซ้ำไว้นี่
ปลูกผักขะแยงเก็บมาแต่นา
เออ
โอ้ย
เอาน้ำมาใส่นี่ เอาน้ำมาหดให้มันแช่น้ำ มันจั่งบ่เหี่ยว
แม่นบ่
แม่น เป็นหยัง
โอ้ย เจ้าดิ ตัวของผักขะแยงข่อยอีกแล้วเนาะ
ตู้ผักขะแยงอีหยัง
ข่อยเอาวางไว้นั่น นั่น ข่อยเอาวางไว้แดนข่อยนั่น
บ่แม่น ข่อยมาข่อยก็เห็นอยู่แดนข่อยพอดีนี่ อยู่นี่
โอ้ย นี่
เจ้าอย่ามาเว้า เจ้าอย่ามาเว้า
เอ้ย นี่มาเบิ่งนี่ มาเบิ่งนี่
เบิ่งอีหยังอีก
นี่
ว้าย
นั่น นี่
ถ่ายคลิปข่อยไว้บ่
ถ่ายแล้ว ข่อยสิจับขี้โจร โอ้ย รอบที่แล้วข่อยเสียเปรียบเจ้ารอบที่แล้วนี่ รอบนี้ข่อย โอ้ย พี่น้อง ข่อยลักถ่ายคลิปไว้เลย เห็นกับตาเลย นี่มีหลักฐานพร้อม ไปขึ้นเฮือนผู้ใหญ่บ้านเลย
เจ้าสิเอาข่อยขึ้นเฮือนผู้ใหญ่บ้าน
ขึ้นเฮือนผู้ใหญ่บ้านเลยแล้ว รอบนี้ โอ้ย หลักฐานก็อยู่นำข่อยนี่
ข่อยบ่อยากไป
โอ้ย บ่ไปก็ต้องไปแล้ว ขี้ลักปะนี่ เฮือนอยู่ข้างกัน อยู่มาหลังกันอยู่
เอาเป็นแนวอื่นบ่ได้บ่
เอาแบบใด
แบบนี้ได้บ่ นี่แบบนี้ แบบนี้ ได้บ่
เอาแบบนี้บ่
เออ
เอา ได้ ได้ซั่น มา มา มาซั่น โอ้ย มา
โอ้ย คือดีแท้พ่อเสี่ยว
อย่าลักอีกเด้ทีน่ะ
โอ้ย อยากลักอีกอยู่นั่นติ
โอ้ย
โอ้ย มันๆ ก็อยากลักเลยเนาะ อุ้ย เรียบร้อยเลยเนาะพ่อเสี่ยว
บ่ไปแล้วล่ะ เฮือนผู้ใหญ่บ้านเนาะ
เออ บ่ไปดอกเนาะ เฮือนผู้ใหญ่บ้าน อุ้ย ส่ำลักผักขะแยงหนึ่งก็สิไปเฮือนผู้ใหญ่บ้าน อุ้ย
คันอยากได้อีกก็มาเอาเด้อผักขะแยงน่ะ
โอ้ย ได้ ได้ โอเค โอเค
โอ้ย อย่าฮู้จักลัก
เออ เออ
คันอยากได้ก็บอกดีๆ สิจัดให้